อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สิ้นสุดการรอคอย แมนยู แถลงอนาคตเมสันกรีนวูด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตัดสินใจแถลงการ ถึงอนาคตของเมสันกรีนวูดแล้ว โดยระบุเป็นทำนองว่าสโมสร พร้อมเปิดทางให้กองหน้าจอมฉาวกลับคืนสู่ทีม ถึงแม้ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอย่างเป็นทางการก็ตาม กรีนวูดดาวยิงวัย ยี่สิบเอ็ด ถูกจับกุมเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืน กักขังหน่วงเหนี่ยว บังคับขืนใจ และทำร้ายร่างกายจนทำให้เขาถูกสโมสรพักยาว นับตั้งแต่นั้น กระทั่งวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจประกาศยกเลิกการดำเนินคดีกับกรีนวูด แต่แมนยูยังไม่เปิดทางให้เขากลับมาลงสนาม โดยระบุว่าจะขอสอบสวนเป็นการภายในซะก่อน อย่างไรก็ดี หลังจากปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อมานาน แมนยูจำต้องเลื่อนการแถลงข่าวเกี่ยวกับอนาคตของกรีนวูดที่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นก่อนเปิดซีซั่นนี้ออกไป หลังทีมฟุตบอลหญิงของสโมสรแสดงจุดยืน ไม่ต้องการต้อนรับหัวหอกทีมชาติอังกฤษกลับสู่ทีม ด้วยเหตุนี้ปีศาจแดงจึงต้องชะลอการแถลงข่าว เนื่องจากนักเตะทีมหญิงหลายคนกำลังรับใช้ทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลกที่นิวซีแลนด์และออสเตรเลีย ล่าสุดสิงโตสาวผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปรอเจอกับสเปนเรียบร้อยในวันเสาร์นี้ หลังเอาชนะทีมจิงโจ้สาวได้ สามหนึ่ง ในรอบรองชนะเลิศเมื่อวันพุธที่ สิบหก สิงหา พวกเขาจึงต้องทำการปรึกษากับนักเตะบางรายซะก่อน กระทั่งล่าสุดเดลันติกรายงานว่าริชาร์ดอาร์โน ซี อี โอ ของโอลด์แทรฟฟอร์ด ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับอาชีพการค้าแข้งของกรีนวูดแล้ว โดยสโมสรจะนำเขากลับสู่ทีมอีกครั้ง อาร์โนตัดสินใจอัดวิดีโอ อธิบายการตัดสินใจแผนการนำกรีนวูดกลับสู่ทีมชุดใหญ่อีกครั้ง เพื่อแชร์ผ่านสตาฟของทีมรวมถึงสาธารณชนด้วย สื่อเจ้าดังกล่าวระบุ พร้อมเผยว่าอันที่จริงแล้วแมนยูมีแผนประกาศข่าวดังกล่าวตั้งแต่วันศุกร์ที่ สี่ สิงหา แต่มีอันต้องเลื่อนออกไป ด้านผีแดง ออกแถลงการตามมา ว่าสโมสรพร้อมดึงกรีนวูดกลับสู่สนาม แต่การตัดสินใจยังไม่ถึงกับเป็นทางการ ตามที่เมสันกรีนวูดไม่ถูกดำเนินคดีในทุกข้อกล่าวหาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการสอบสวนข้อความและข้อกล่าวหาที่มีต่อตัวเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันเป็นไปตามหลักฐานไม่ใช่สิ่งที่สาธารณชนถกกัน และเรารับฟังข้อมูลจากบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหลายราย หลังจากผ่านกระบวนการต่างๆ ตลอดจนการสอบสวนเหยื่อผู้ถูกกล่าวถึง เราเคารพสิทธิ์ของเธออย่างเต็มที่ และเราขอรับผิดชอบเมสันในฐานะลูกจ้างเช่นกัน กับการเป็นเด็กหนุ่มที่อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่เจ็ดขวบ และเป็นคุณพ่อคนใหม่ร่วมกับคนรัก การสอบสวนของเราสิ้นสุดลงแล้ว และเราอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการตัดสินใจถึงอนาคตของเมสัน ซึ่งตรงข้ามกับข่าวลือในสื่อ เพราะเรายังไม่มีการตัดสินใจใดๆในขณะนี้ ความรับผิดชอบทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับ ซี อี โอ ทันทีที่มันเกิดขึ้น การตัดสินใจจะถูกอธิบายต่อสโมสรเป็นการภายใน ตลอดจนผู้ถือหุ้นภายนอก มันเป็นกรณีที่ยากลำบากสำหรับทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับแมนยูไนเต็ด และเราเข้าใจความคิดเห็นที่รุนแรง ส่งผลต่อการปลุกเร้าความคิดของสาธารณชน เราร้องขอความอดทนในระหว่างที่เราทำงานกันในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งจะเป็นไปด้วยความระมัดระวัง ทั้งนี้กรีนวูดมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และไม่ได้ลงสนามมานาน ยี่สิบ เดือนแล้ว เกมสุดท้ายของเขาเป็นแมตช์ปะทะเวสต์แฮมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์เคยเปรยไปทำนองว่าอยากให้นักเตะกลับมาลงสนาม แต่เขายืนยันว่าการตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับสโมสรเป็นสำคัญ เดเคอาพร้อมเทใจเลือกเฝ้าเสาให้บาเยิร์นมิวนิก ดาวิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปน สนใจย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกที่มองว่าเขาเป็นตัวเลือกรองจากสเตฟานออเตกา เดเคอาค่อนข้างเงียบเชียบในเรื่องของการหาต้นสังกัดใหม่ หลังหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปตั้งแต่สิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แม้มีข่าวกับเรอัลมาดริดและสโมสรจากซาอุดิอาระเบีย แต่ก็มีความสนใจอย่างจริงจัง เดมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าเดเคอากำลังพิจารณาโอกาสย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นในซัมเมอร์นี้ หลังบาเยิร์นต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่เพื่อไปทดแทนโมเนลนอยเออร์ที่บาดเจ็บ และยานซอมเมอร์ที่ขายไปให้กับอินเตอร์มิลานแล้ว แม้เป้าหมายอันดับหนึ่งของบาเยิร์นคือออเตกาผู้รักษาประตูชาวเยอรมันของแมนซิตี้ ด้วยหลากหลายเหตุผลที่มีความเป็นไปได้มากกว่า แต่การที่เป๊ปไม่ต้องการเสียนายประตูมือสองของทีมไปในฤดูกาลนี้